สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีโกนหนวดกันหน้านะครับ โกนหนวดกันหน้าแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บนะครับ โกนแบบไหนให้ง่ายมาชมกันนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นให้เปลี่ยนใบมีดโกนให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ให้เปลี่ยนให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ใบมีดโกนใหม่ อาจารย์วันดีถนัดมือขวานะครับ มือซ้ายจะอยู่หลังใบมีดโกนนะครับ เหมือนเราดึงหนังยางเส้นเดียวกันนะครับทำมือเบาๆนะครับ กันแบบไหนให้ลูกค้าสบายนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่กังวลนะครับ เวลานอนโกนหนวดกันหน้านะครับ ทำมือเบาๆนะครับ เอียงใบมีดให้ได้องศานะครับ มือซ้าย อยู่หลังใบมีดโกนตลอดนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ ตำแหน่งการยืนก็สำคัญมากนะครับ ยืนให้ได้ตำแหน่งนะครับทำให้เราถนัดเวลาโกนก็จะง่ายนะครับ อาจารย์วันดีใช้ครีมนวดผมผสมน้ำนะครับ ก่อนโกนนะครับ ทานวดให้นุ่มนะครับ จะทำให้โกนง่ายนะครับ ตำแหน่งการยืนนะครับกับโกนใต้ปากจะยืนด้านหลังนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ วิธีวางใบมีดโกนนะครับ โกนหนวดกันหน้านะครับ คลิปนี้ ลูกค้าโกนหนวดด้วยกันหน้าพร้อมนะครับ ครบเซตเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านก็โกนแต่หนวดไม่กันหน้า ลูกค้าบางท่านก็กันแต่หน้าไม่โกนหนวดโกนเครานะครับ อันนี้คลิปนี้ โกนหนวดโกนเครากันหน้านะครับ ครบเซตเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาชมกันนะครับ ทำแบบไหนให้ลูกค้าสบายหน้านะครับ ลูกค้า ก็จะรู้สึกประทับใจนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ